Cop and cop. <laughs> Worship was uh, amazing.
การนมัสการเป็นอะไรที่ Amazing มากเลย
Um, this is a in our in our country now we're celebrating Thanksgiving next week. Can you hear me, Pastor O?
I think he froze.
Did I freeze or did he freeze?
No, he froze. Oh, he's
Grandpa
Oh, okay.
Grandpa
<laughs>
โอเค
Are you back? Yes.
โอเค
Yeah. So in America, we are celebrating our holiday called Thanksgiving.
ครับผมช่วงนี้ก็เป็นอ่ามันมีเทศกาลฤดูกาลหนึ่งของที่อเมริกานะเขาเรียกว่า Thanksgiving Thanks ที่แปลว่าขอบคุณ Giving ที่แปลว่าให้ก็คือเทศกาลขอบคุณพระเจ้า
And the whole holiday is based on giving thanks to God for all the good things he's done.
แล้วก็มันเป็นช่วงวันหยุดด้วยเหมือนกันเป็นวันหยุดของคนอเมริกาด้วยที่จะใช้เวลานั้นในการที่จะแบบว่าถวายการขอบคุณพระเจ้าสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างที่พระเจ้าประทานให้เรา
But I've been thinking lately about how important it is for all of us to be thankful continuously.
มันก็อาจจะเป็นแค่เทศกาลเทศกาลหนึ่งเนาะที่เขามาลึกถึงเอาแค่ช่วงไม่กี่วันแต่ผมรู้สึกว่าพระเจ้าก็ใช้คำเนี้ยในการที่ทำให้ผมแบบว่าจดจ่ออะไรบางอย่างว่าพระองค์ปรารถนาที่ชีวิตของเราจะเต็มไปด้วยการขอบคุณพระเจ้าแบบต่อเนื่องในทุกๆเวลาเสมอไป
God inhabits, he lives in the praises of his people.
ถ้อยคำของพระเจ้าถ้อยคำหนึ่งนะได้บอกว่าพระเจ้าทรงสถิตอยู่เหนือคำสรรเสริญของประชากรของพระองค์
And as we were s- worshiping in a song, I felt the presence of God.
ในขณะที่เรากำลังสรรเสริญนมัสการพระเจ้าในรูปแบบของบทเพลงและคำร้องเนี่ยผมสัมผัสได้ถึงการทรงสถิตของพระเจ้าชัดเจนมาก
But he's not just released in worship music. He's also released in our in, pre-, in his presence anytime we thank him and praise him.
แต่เอาจริงๆพระองค์ไม่ได้เทการทรงสถิตของพระองค์แค่เวลาที่เราร้องเพลงนมัสการพระเจ้าเท่านั้นนะแต่การทรงสถิตของพระเจ้ามาถึงผู้คนของพระเจ้าทุกเมื่อทุกเวลาเมื่อชีวิตและหัวใจของคนคนนั้นเต็มล้นไปด้วยการขอบคุณพระเจ้า
So tonight, I thank God for what he's doing in every one of you in Thailand.
ก็เช้าวันนี้ในเวลากลางคืนของเขาเนาะอยากจะขอบคุณพระเจ้าถึงถึงสิ่งที่พระเจ้าทรงทำอย่างมากมายเลยสำหรับพี่น้องทั้งชายหญิงในประเทศไทย
I thank God for the fresh move of his Spirit.
ผมขอบคุณพระเจ้าสำหรับการเคลื่อนอย่างสดใหม่ของพระวิญญาณเหนือพวกท่านด้วย
And I give him thanks for the doors he's opening into the prisons and into the festival next week.
คำพยานที่ได้ยินผมขอสรรเสริญขอบคุณพระเจ้าสำหรับประตูบานใหม่ที่พระเจ้าเปิดออกโดยเฉพาะประตูของอาณาจักรพระเจ้าที่เปิดในเรือนจำผมขอขอบคุณพระเจ้าด้วย
But most of all, I give him thanks for every one of you whose hearts are being touched by the Holy Spirit.
และผมก็สรรเสริญขอบคุณพระเจ้าสำหรับหัวใจทุกดวงที่นี่ที่ได้รับการสัมผัสโดยพระวิญญาณบริสุทธิ์
And the changes he's bringing into your life as his word becomes life to you.
และขอบคุณพระเจ้าสำหรับการหักโซ่ตรวนพัฒนาการต่างๆในชีวิตของคุณจนทำให้ถ้อยคำแห่งชีวิตของพระองค์เกิดบังเกิดเป็นวิถีชีวิตจริงของท่าน
So I thank God for my kingdom family in Thailand tonight.
ผมขอขอบคุณพระเจ้าเกี่ยวกับ Kingdom สำหรับ Kingdom Family ในประเทศไทยเวลานี้
For Rob and Nusera.
ขอบคุณพระเจ้าสำหรับร็อบและก็นุสรา
And for all of you that are in the ministry together.
ขอบคุณสำหรับพี่น้องทุกๆคนขอบคุณพระเจ้าสำหรับพี่น้องทุกคนที่เคลื่อนในภารกิจของพระองค์ไปร่วมกัน
Thank God for you.
ขอบคุณพระเจ้าสำหรับพวกท่านทุกคน
Now, I've had a real experience myself this week in the Lord.
ก็ในสัปดาห์ที่ผ่านมามีประสบการณ์ประสบการณ์หนึ่งนะที่แบบว่าโอเคมันเป็นออกมาเป็นจริงในชีวิตของผมเลย
And so I want to share you share with you part of my testimony of what God has done in my heart this week.
อยากจะแบ่งถือโอกาสนี้แบ่งปันคำพยานด้วยแล้วกันนะครับผมถึงสิ่งที่พระเจ้าทรงทำกับหัวใจของผมในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา
But I also want to teach from the Word tonight for each one of us.
แต่นอกจากการปลดปล่อยคำพยานและคำขอบคุณพระเจ้าแล้วเนี่ยผมก็จะขอปลดปล่อยการสอนด้วยเช่นเดียวกัน
So I was very troubled one day this week in my spirit.
มันมีวันหนึ่งในสัปดาห์ที่ผ่านมานะที่เจอปัญหาระดับหนักมากไม่ต้องคิดถึงภายนอกนะมันเป็นอะไรที่มันครุกรุ่นอยู่ภายในดีกว่า
And I couldn't figure out what was wrong. I was just troubled.
และผมหาคำตอบไม่ได้เลยมันมีอะไรผิดพลาดเหรออะไรมันทำไมมันถึงรู้สึกแบบว่าครุกรุ่นในฝ่ายวิญญาณมันขนาดนี้
So I asked the Holy Spirit, what's wrong? Why am I feeling this way?
ผมก็เลยถามพระวิญญาณบริสุทธิ์ว่ามันมีอะไรผิดพลาดเหรอพระองค์ทำไมผมถึงรู้สึกแบบแย่แบบเนี้ยในวันนั้น
And I asked him to show me what was wrong.
และพระเจ้าก็สำแดงให้ผมเห็นเลยว่าว่ามีอะไรผิดพลาด
And so the Holy Spirit began to speak to my heart.
และพระเจ้าก็เริ่มปลดปล่อยถ้อยคำของพระองค์พูดกับหัวใจของผม
And he said, there's something that you need to know about yourself.
และพระองค์ก็พูดว่าแลรี่มันมีบางสิ่งบางอย่างที่คุณจะต้องรู้เกี่ยวกับตัวคุณเอง
You've been holding back.
คุณน่ะแบบว่าถ่วงรั้งตัวเองไว้อะยึดตัวเองแล้วก็ถ่วงรั้งตัวเองไว้
I want your whole heart.
ผมอะอยากให้คุณเททั้งหัวใจของคุณกับผมหมายถึงว่าพระเจ้าบอกว่าเราปรารถนาให้เจ้าเททั้งหัวใจทั้งหมดของเจ้าแก่เราอย่าถ่วงรั้งอย่าเหนี่ยวรั้งอะไรไว้เลย
But the Holy Spirit said, you've been holding out.
และนั่นแหละพระเจ้าบอกผมว่าแม้เจ้าจะไม่รู้แต่เราขอบอกว่าเจ้าเหมือนถ่วงรั้งหรือว่าเหนี่ยวรั้งอะไรบางอย่างในชีวิตของเจ้าอ่ะกับเราอยู่
And I realized what the Holy Spirit was saying was true.
และพอผมได้ อืมฟังถ้อยคำนั้นปั๊บและดูตัวเองปั๊บผมสัมผัสได้เลยว่าที่พระวิญญาณพูดกับผมมันมันใช่เรื่องจริงด้วยมันใช่เรื่องจริงเลย
I've been operating in the anointing and the gift that he's given me.
ผมรู้ว่าผมเคลื่อนของประทานกับพระเจ้าเนี่ยก็หลายครั้งแล้วนะ
I've been saying and doing the right things that he's told me to do and led me to do.
ผมพูดในสิ่งที่พระเจ้าบอกให้พูดผมก็ทำในสิ่งที่พระเจ้าบอกให้ทำมาก็หลายครั้งแล้วด้วยเหมือนกัน
But honestly, my heart has not been in it.
แต่สิ่งที่พระเจ้าเปิดเผยสำแดงกับผมก็คือตอนเคลื่อนของประทานอ่ะปลดปล่อยถ้อยคำได้ดีแต่บางสิ่งบางอย่างในหัวใจยังไม่ได้เห็นด้วยที่จะทำมันจนออกมาเป็นชีวิตตามถ้อยคำที่พระเจ้าได้ปลดปล่อยผ่านปากของเจ้าแลรี่
In the past two or three years, some things have happened that have hurt me very deeply.
สองสามปีที่ผ่านมาเนี้ยมันก็มีช่วงเวลาที่ผมรู้สึกว่าเออมันเจ็บปวดแบบข้างในแบบลึกๆเลยเหมือนกัน
And while I haven't been disobedient to his word, in my heart, I pull back from him.
และเมื่อบางพื้นที่ในหัวใจของผมยังมีการไม่เชื่อฟังพระเจ้าอยู่เนี่ยใช่เราอาจจะเคลื่อนของประทานตามการปลดปล่อยถ้อยคำตามที่พระเจ้านำแต่ถ้าเกิดยังมีบางส่วนเล็กๆน้อยๆที่ยังมีการไม่เชื่อฟังพระเจ้าอยู่นั่นแหละคือสิ่งที่มันเหนี่ยวรั้งผมกับพระเจ้า
But the good news is this: when I repented and released my whole heart to him, the Holy Spirit flooded me with a refreshing presence.
แต่ข่าวดีและข่าวประเสริฐก็คือเมื่อผมเลือกที่จะกลับใจกับพระเจ้ามันก็คือไม่มีอะไรเหนี่ยวรั้งหรือว่าถ่วงรั้งผมอีกต่อไปและเมื่อนั้นแหละการเทลงมาสำแดงและการทรงสถิตแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์มันมาได้โดยง่ายและมันท่วมท้นผมเลย
But the conviction of the Holy Spirit didn't bring condemnation or guilt to me.
ผมอยากจะให้พี่น้องเข้าใจว่าพระเจ้าไม่ได้ condemn แต่พระเจ้า convict คือภาษาไทยมันอาจจะแปลใกล้เคียงกันเนาะมันก็เลยพูดยาก condemn แปลว่ากล่าวโทษใช่ไหมแบบฟ้องผิดใส่ convict ภาษาไทยมันไม่มีคำนี้เนาะมันเป็นอ่า convict มันเป็นคำว่าฟ้องผิดเหมือนกันอะแต่ว่ามันไม่ใช่ฟ้องผิดแบบ condemn condemn คือการฟ้องผิดแบบจงใจให้คนนั้นรู้สึกแย่แต่ convict คือการแจ้งความผิดเพื่อให้เขาได้มีโอกาสกลับใจพระเจ้าไม่เคย condemn พระเจ้าไม่เคยแจ้งความผิดเพื่อปรักปรำหรือว่าซ้ำเติมแต่พระเจ้า convict พระเจ้าแจ้งความผิดเพื่อให้เราทั้งหลายได้รับรู้ว่ามันไม่ดีเพื่อเราจะได้กลับใจพระเจ้าไม่ condemn แต่พระเจ้า convict
But his light shined on the area of my heart where I needed to repent.
และเมื่อแสงสว่างแห่งพระเจ้ามาถึงผมเนี่ยมาถึงหัวใจของผมอ่ะมันแทบจะเรียกว่าเป็นอะไรที่มันสว่างจ้าในชีวิตผมเลย
And he granted me repentance.
และพระเจ้าได้ผลแห่งการกลับใจของผมได้บังเกิดขึ้น
And in that repentance, times of refreshing came from his presence.
และเมื่อผมเลือกที่จะกลับใจกับพระเจ้า มันเป็นช่วงเวลาที่พระเจ้า refresh หรือว่าฟื้นฟูให้จิตวิญญาณผมชุ่มฉ่ำขึ้นใหม่อีกครั้งหนึ่ง
And so tonight, my testimony is I have been restored.
เพราะฉะนั้นคำพยานถ้าเกิดสรุปใจความของคำพยานนี้สั้นๆที่อยากจะปลดปล่อยกับพี่น้องนะครับผมคือขอบคุณพระเจ้าที่ผมได้รับการรื้อฟื้นจากพระเจ้า
And I've been renewed.
และเหมือนได้ถูกสร้างใหม่อีกครั้งหนึ่งเข้าไปอีกขั้นหนึ่ง
And my heart is wholly his.
Your heart is holy.
Com- com- completely his.
อ๋อมันเป็นช่วงเวลาที่ผมสัมผัสได้ว่าเมื่อผมกลับใจและไม่เอาอะไรเหนี่ยวรั้งหัวใจผมกับพระเจ้า มันกลับกลายเป็นว่าผมสัมผัสได้ว่าหัวใจทั้งดวงของผมอะเป็นของพระองค์แล้วนะพระเจ้าหัวใจทั้งดวงของผมอะมันเป็นของพระองค์แล้วนะ
And so tonight I want to share what I've learned from my experience with you.
เพราะฉะนั้นเข้าจบช่วงคำพยานสั้นๆเข้าสู่ช่วงสอนนะครับผมอยากจะสอนปลดปล่อยการสอนสำหรับพี่น้องว่าพระเจ้าได้สอนอะไรกับเรื่องราวเหล่านี้บ้าง
In Matthew chapter twenty-two, verse thirty-seven,
ใน มัทธิวบทที่ยี่สิบสองข้อที่สามสิบเจ็ด
Jesus spoke these words, You shall love the Lord your God with all your heart, with all your soul, and with all your mind.
มัทธิวยี่สิบสองข้อที่สามสิบเจ็ดพระเยซูตรัสตอบเขาว่าจงรักองค์พระผู้เป็นเจ้าของท่านด้วยสุดใจด้วยสุดจิตด้วยสุดความคิดของท่าน
Even under the law, even in the very beginning of dealing with Israel, God's desire was for them to love him with their whole hearts.
จริงๆแล้วอะหลายคนบางคนอาจจะไม่รู้เนาะแต่ว่าสิ่งที่พระเยซูตอบตอนเนี้ยไม่ได้ไม่ได้เพิ่งมีในสมัยพระองค์นะตรงเนี้ยมันมีตั้งแต่สมัยบัญญัติเก่าแล้วตั้งแต่สมัยโมเสสแล้วพี่น้องไปดูเฉลยธรรมบัญญัติบทที่หกได้พระเจ้าเขียนตรงนี้ไว้ตั้งแต่สมัยอิสราเอลและชนชาติของพระองค์แล้วว่าพระองค์ปรารถนาให้เขาทั้งหลายรักพระองค์ด้วยสุดจิตสุดใจของเขาจริงๆ
As you are all fasting and seeking God, it's important to know what he really wants is your whole heart.
เวลาที่คุณกำลังอยู่ในช่วงการอธิษฐานอดอาหารอธิษฐานอยู่ตอนเนี้ยจริงๆแล้วอะรากฐานเบื้องลึกในหัวใจของพระองค์พระองค์บอกสิ่งต่างๆให้คุณทำเนี่ยเบื้องลึกแล้วอะพระองค์ปรารถนาที่จะได้เห็นหัวใจของคุณน่ะทั้งหมดทั้งดวงอะบอกรักพระเจ้ากลับด้วยใจจริงอะคือรักพระเจ้าหมดทั้งหัวใจ
He's asking us to be fully activated and fully engaged with our love for him, with our whole hearts.
พระองค์ปรารถนาที่การดำเนินชีวิตของเรา ทุกๆอย่างนั้นทุกการกระทำทุกการตัดสินใจเวลาที่เราเคลื่อนหรือทำอะไรก็ตาม มันมาจากหัวใจที่เต็มล้นไปด้วยการรักพระเจ้าสุดจิตสุดใจทั้งหมดเลย
He's calling us to burn with passion for him.
พระองค์อยากจะให้หัวใจของคุณนั้นเร่าร้อนไปด้วย passion ที่รักพระเจ้า
He wants the fire of the Holy Spirit to burn out everything that gets our heart away from him, that takes our heart away from him.
พระองค์ ปรารถนาที่จะ พระองค์ปรารถนาที่จะให้ไฟแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์ได้ลงมาเผาผลาญทุกส่วนในหัวใจของคุณ พื้นที่ที่เหนี่ยวรั้ง พื้นที่ที่กำลังทำให้หัวใจของคุณห่างไกลกับพระเจ้า พระเจ้าอยากให้ไฟแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์เผาผลาญสิ่งเหล่านั้นนั่นแหละในหัวใจของคุณ
Fully activated with our gifting, fully engaged in our love affair with Jesus.
พระเจ้าปรารถนาที่จะให้ทุกอย่างที่พระองค์ทรงประทานในท่าน ไม่ว่าจะเป็นของประทานอะไรก็แล้วแต่ถูกขับเคลื่อนแบบเต็มประสิทธิภาพอ่ะ มันไม่ใช่แค่การสอนแบบนั้น มันไม่ใช่แค่การประกาศแบบนี้หรือการเผยพระวจนะแบบนั้น แต่ทุกของประทานถูกเคลื่อนออกไปแบบทรงพลังแบบประสิทธิภาพสูงสุดด้วยหัวใจที่คนคนนั้นรักพระเจ้าหมดทั้งดวงหมดทั้งดวงใจของเขาจริงๆ
And out of a whole heart, things begin to happen.
และหมดทั้งดวงใจที่เพื่อพระเจ้าทั้งหมดเนี่ยหลายสิ่งหลายอย่างจะบังเกิดขึ้น
We're consumed with his love.
เมื่อหัวใจของเราถูกกลืนกินด้วยความรักของพระเจ้าทั้งหมด
And the window of revelation is opened up. He shares his secrets with those who fear him.
เมื่อนั้นแหละหัวใจที่รักพระเจ้าหมดทั้งดวงใจของเขา หัวใจที่ยำเกรงพระเจ้าหมดทุกพื้นที่ในหัวใจของเขา พระเจ้ายินดีที่จะเปิดหน้าต่างของหัวใจพระองค์ทุกๆบาน เปิดหน้าต่างแบบแหลกแบบว่าหมดทุกบานอ่ะเพื่อเทความลับในหัวใจของพระองค์แก่ท่าน ความล้ำลึกในหัวใจของพระองค์ที่อยู่เบื้องลึกในหัวใจของพระเจ้า พระเจ้ายินดีที่จะเทและเปิดไปถึงหัวใจของท่านทั้งหลายทุกคนที่รักพระเจ้าหมดดวงใจ
And he releases his authority and power through those who seek him with their whole hearts.
พระองค์ยินดีที่จะเทฤทธิเดชและสิทธิอำนาจของพระองค์ในทุกอย่างทุกๆอย่างสำหรับคนเหล่านั้นที่รักพระเจ้าหมดดวงใจ
And so the whole heart causes things to change inside of us and causes things to change around us when our hearts are wholly given to him.
เมื่อหัวใจทั้งดวงของเรานั้นถวายให้กับพระเจ้าทั้งหมดจริงๆ การเปลี่ยนแปลงในทุกๆส่วน การเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราให้กลายเป็นสิ่งทรงสร้างที่แท้จริงของพระเจ้า มันบังเกิดขึ้นแบบง่ายดาย
In uh, Matthew six, verse twenty-two.
ในมัทธิวบทที่หกข้อที่ยี่สิบสอง
Matthew six, twenty-two. Um, wait a minute. No, I'm sorry, it's Luke. Luke eleven, thirty-four.
ขออภัยครับผมลูกาบทที่สิบเอ็ดข้อที่สามสิบสี่
Luke eleven thirty-four says, the light of the body is the eye. Therefore, when your eye is single, your whole body is full of light. But when your eye is evil, the body is full of darkness.
ดวงตาเป็นประทีปของร่างกาย ถ้าตาของท่านปกติ ทั้งตัวก็พลอยสว่างไปด้วย ทั้งตัวพลอยก็สว่างไปด้วย แต่ถ้าดวงตาของท่านผิดปกติ ทั้งตัวก็พลอยมืดไปด้วย
So a whole heart, when our whole heart is given to him and we're not holding anything back, that produces a single eye.
เมื่อทั้งหัวใจของเราทั้งหมดทั้งดวงใจเลย ให้เป็นของพระเจ้าทั้งหมด มันจะไม่มีอะไรเหนี่ยวรั้งหรือฉุดรั้งถ่วงถ่วงคุณไว้เลยแม้แต่นิดเดียว และเมื่อนั้นแหละ ดวงตาที่ต้องการรับแสงสว่างจะเปิดออกอย่างง่ายดายและเพื่อรับแสงสว่างของพระองค์เข้ามา
It's, it's like the song that says, I only have eyes for you.
เหมือนกับบทเพลงสดุดีบางบางข้อบางบทเพลงนะครับที่บอกว่าสายตาของข้าพระองค์จดจ้องไปที่พระองค์ผู้เดียวเท่านั้น
A single heart, I mean, a whole heart gives us a single eye, only eyes for him.
หัวใจ ทั้ง หัวใจทั้งดวงที่เราให้ทั้งหมดกับพระเจ้า จะถูกเปลี่ยนให้กลายเป็นดวงตาฝ่ายวิญญาณที่เปิดแจ้งออกอย่างชัดเจนเพื่อรับแสงสว่างความจริงของพระองค์
And the, the single eye is not distracted by all the things going on around it. We only have eyes for him.
และดวงตาที่แท้จริงที่พระเจ้าปรารถนาที่จะประทานให้เราและปรารถนาให้เรารับจริงๆคือดวงตาที่ไม่ถูกเบี่ยงเบนความสนใจไปจากพระเจ้าเลย เมื่อบทเพลงสดุดีได้บอกมาว่าดวงตาของข้าพเจ้าจับจ้องอยู่ที่พระองค์จดจ่อที่พระองค์ผู้เดียว มันหมายถึงแบบนั้นจริงๆ คือผู้เดียวก็คือผู้เดียวไม่มีการเบี่ยงเบนความสนใจให้ดวงตาไปจับจ้องสิ่งอื่นอีกเลย
So we're not distracted, uh, by what other people are doing or what they're saying.
จนทำให้เราไม่ได้ถูกกระทบกระทั่งหรือว่าหวั่นไหวไปตามคำพูดของมนุษย์ หรือว่าสิ่งต่างๆ สถานการณ์ต่างๆ ในโลกใบนี้
Because our focus is on Jesus.
เพราะว่าโฟกัสทั้งหมดของเราการจดจ่อทั้งหมดของเราไปอยู่ที่พระเยซูหมดเรียบร้อยแล้วด้วยการถวายหัวใจทั้งดวงเป็นของพระองค์
And so as we commit our whole hearts, as we release our whole hearts to him, he produces in us a single heart and a single mind.
เมื่อเรายอมที่จะถวายหัวใจทั้งดวงของเราและบอกกับพระเจ้าออกมาเป็นชีวิตจริงว่าทั้งหัวใจของลูกนี้เป็นของพระองค์เรียบร้อยแล้ว เมื่อนั้นแหละพระเจ้าสามารถให้ดวงตาพิเศษ หัวใจพิเศษที่มีแต่การจดจ้องไปที่พระเจ้าได้
Because as his heart is released in our hearts, then our focus becomes all about Jesus.
เมื่อหัวใจของเราเป็นของพระเจ้า เมื่อพระเจ้าได้ให้หัวใจของพระเยซูคริสต์แก่เรา ถ้าหัวใจที่เรามีเป็นหัวใจของพระเยซูคริสต์ แปลว่าทุกเวลาใจของเรามันคิดแต่พระองค์เท่านั้น คิดถึงแต่พระเยซูเท่านั้น จดจ่อแต่พระเยซูเท่านั้น
And we're not diverted by the spirit of the world.
และนั่นแหละ มันเลยเป็นเรื่องง่ายไปเลย เมื่อหัวใจทั้งดวงเป็นหัวใจพระเยซู มันเป็นเรื่องง่ายเลยที่มันไม่มีเวลาที่ใจเราจะไปจดจ่อกับวิญญาณของโลก เพราะหัวใจทั้งดวงมันเป็นของพระเยซูไปแล้ว
Because we only have eyes for him, we're not distracted and diverted into the things of this world where the spirit of the world is trying to t- take over.
ทำไมการจดจ่อโลกนี้ วิญญาณของโลกนี้ถึงเป็นเรื่องยากไปแล้วล่ะ ทำไมเราไม่ได้จดจ่อเนื้อหนังเอ่อสิ่งต่างๆในโลกนี้ไปแล้วล่ะ ก็เพราะว่าเมื่อใดก็ตามที่หัวใจทั้งดวงของเราเป็นของพระเจ้าสมบูรณ์แบบ มันแทบจะไม่มีใจที่อยากจะไปแสวงหาหรือจดจ่อหรือเอาเวลาไปให้กับสิ่งต่างๆของวิญญาณของโลกเลย
And when our heart is wholly connected with him, then he connects us with his family.
และเมื่อหัวใจเราถูกเชื่อมต่อถูกเชื่อมโยงผูกพันกับหัวใจพระเจ้าเป็นหนึ่งเดียวกันอย่างแท้จริง มันก็จะเชื่อมต่อเชื่อมโยงและผูกพันไปกับสมาชิกในครอบครัวของพระเจ้าแบบง่ายดายในฝ่ายวิญญาณด้วยเหมือนกัน
In Jeremiah twenty-four seven, there's a prophecy.
ในเยเรมี ในเยเรมีบทที่ ยี่สิบสี่ ข้อที่ เจ็ด อันนี้เป็นคำเผยพระวจนะจากผู้เผยเยเรมีนะครับ
And this prophecy is talking about us.
และคำเผยพระวจนะเนี้ยมันสำหรับเราทั้งหลายทุกคน
The kingdom family of God.
มันพูดถึง Kingdom Family ด้วย
The people that he has raised up through his son, Jesus Christ.
มันพูด มันพูดถึงผู้คนที่พระเจ้าทรงยกชูเขาขึ้นในนามของพระเยซูคริสต์ในการเจิมของพระเยซูคริสต์
He says, then I will give them a heart to know me, and I am the Lord, and they shall be my people, and I will be their God, for they will re- return to me with their whole heart.
เราจะให้หัวใจแก่เขา หัวใจที่รู้จักว่าเราคือพระเจ้า หัวใจที่รู้จักว่าเราคือพระยาเวห์ และเขาทั้งหลายจะเป็นประชากรของเรา และเราจะเป็นพระเจ้าของเขา เพราะเขาจะกลับมาหาเราด้วยหมดทั้งดวงใจด้วยเต็มใจ
This one's in Zephaniah three, verse nine.
โอ้ interesting ในพระธรรมเสฟัญญานะครับผม บทที่สามข้อที่เก้า
So this is, a, again, a prophecy about the people that God will raise up in his kingdom.
นี่คือคำเผยวจนะสำหรับผู้คนที่พระเจ้าจะเสริมสร้างและยกชูเขาขึ้นในอาณาจักรของพระองค์
So Zephaniah three nine.
เสฟัญญาบทที่สามข้อที่เก้า
For then I will restore to the peoples a pure language, That they all may call on the name of the Lord to serve him with one accord.
อันนี้สำหรับทุกคนในอาณาจักรพระเจ้านะผม ในเวลานั้น เราจะเปลี่ยนริมฝีปากของประชากรของเราทั้งหลาย ให้เป็นริมฝีปากที่บริสุทธิ์ เพื่อว่าทุกคนจะร้องทูลออกพระนามของพระยาเวห์และจะปรนนิบัติพระองค์เป็นใจเดียวกัน
Um, so out of a whole heart comes, uh, out of a whole heart comes a single eye. And out of the single pure eye comes a pure language, a pure speech.
อืม คราวนี้จะโยงหมดเลยนะครับผม โยงลูกาสิบเอ็ดเมื่อกี้ โยงเยเรมียี่สิบสี่เมื่อกี้ แล้วก็โยงเสฟัญญาบทที่สามที่อ่านเมื่อกี้ด้วย จากหัวใจทั้งดวงเลย จากทุกๆคน ทุกๆคนเลย จากหัวใจทั้งดวงในชีวิตของเขา ที่ได้ให้เป็นของพระเจ้าหมดทั้งดวงใจ จะนำมาซึ่งดวงตาที่เป็นประทีปของทั้งชีวิตของท่าน จะนำมาซึ่งดวงตาที่จดจ่อไปที่พระองค์เท่านั้น และไม่มีเวลาไปจดจ่อสิ่งอื่นเลยที่ไม่ใช่พระเยซู และจากสายตาที่จดจ่อไปที่พระเยซูเท่านั้น มันจะนำการเปลี่ยนแปลงมาสู่ริมฝีปาก วาจา และคำพูดที่ปลดปล่อยออกมาในชีวิตของท่าน เหมือนพระธรรมตอนนี้ที่บอกว่าเราจะเปลี่ยนริมฝีปากของประชากรทั้งหลาย จนภาษาที่พูดออกมาเป็นภาษาที่มาจากพระเจ้า
And because we are, are in agreement in a wholehearted relationship with Jesus, that brings a pure way of looking at things and brings us together because we're saying the same thing out of the same revelation.
เมื่อเราให้หัวใจทั้งหมดของเราแก่พระเยซูอย่างแท้จริง เมื่อหัวใจพระเยซูบังเกิดขึ้นในเราโดยสมบูรณ์แบบ หัวใจที่มีแต่พระเยซู สายตาในฝ่ายวิญญาณก็จะจดจ้องไปแต่พระเยซูเท่านั้น
Yeah.
และการจดจ่อพระเยซูเป็นเรื่องง่ายในชีวิตประจำวัน จนไม่มีเวลาไปจดจ่อสิ่งต่างๆอะไรในโลกนี้เลย จากสิ่งที่สายตามองเห็นแค่พระเยซู เมื่อมันไม่ได้มองสิ่งอื่นที่เป็นของโลกนี้ เมื่อมองแต่พระเยซู คำพูดที่ถูกปล่อยออกมาจากริมฝีปาก จะเป็นคำบริสุทธิ์ที่เกี่ยวข้องกับพระเยซูและเรื่องราวของพระองค์เท่านั้น
So I want to pray for everyone tonight, this morning, and then I have to go very quickly because there's something here I have to take care of.
และนี่จะเป็นคำสอนที่ผมอยากจะกลั่นกรองออกมาเป็นคำอธิษฐานเผื่อพวกคุณด้วยเหมือนกัน เมื่อผมอธิษฐานเผื่อคุณเสร็จ ผมอาจจะต้องขออนุญาตเอ่อออกจากซูมไปเพราะว่ามีเรื่องที่จำเป็นที่ต้องไปดำเนินการต่อด้วย
So, Father, I pray for everyone listening this morning that you would grant to us a whole heart.
พระเจ้า อธิษฐานเผื่อสำหรับทุกๆคนที่ได้ยินเสียงของพระเจ้าผ่านข้าพระองค์ในเวลานี้ ประทานให้กับเขาหัวใจทั้งดวงของพระองค์
A heart wholly given to you.
หัวใจทั้งดวงของทุกคนในซูมคอลนี้ที่ถวายให้กับพระเจ้าทั้งหมด
And I pray for you to release uh, singleness of, of eyes, that we give us one, one vision, one direction, one revelation.
ขอพระเจ้าประทานดวงตาใหม่สายตาใหม่ให้กับเขาและรอบนี้จะเป็นดวงตาแห่งการจดจ้องไปที่พระเยซูเพียงผู้เดียวเท่านั้นและไม่มีเวลาไปจดจ่อสิ่งอื่นอีกเลย
And we would speak with one voice, coming together in one accord, in the name of Jesus.
จนเราทุกคน เปล่งภาษาออกมาเป็นภาษาเดียวกันเป็นคำพูดแห่งความบริสุทธิ์ของพระองค์ภาษาเดียวกันหนึ่งใจเดียวกันในพระองค์เท่านั้น
Many different gifts, many different callings, many different ministries.
การทรงเรียกที่หลากหลายภารกิจที่มากมายของประทานที่แตกต่างกันออกไป
But one heart, one mind, and one speech.
แต่ทั้งหมดนี้จะเป็นใจเดียวกันถ้อยคำทิศทางเดียวกันคำพูดการสอนในทิศทางเดียวกันเท่านั้น
But God bless you all. I have to leave now. I have to take care of something here. I love you.
เท่านี้ครับผมในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกคนครับและอาจจะต้องขออนุญาตไปแล้วเพราะว่าเดี๋ยวมีเรื่องที่ต้องไปดำเนินการต่อครับผม God bless you Grandpa.
And I
Love you.